สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่101นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วก็ไปจบกันที่ว่าฮาวเฉินก็กำลังเข้าสู่บททดสอบของการเลือกผู้นำเนาะอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าโอ้โหโหดร้ายมากโหดจริงๆโดยเฉพาะท่านผู้โสที่เป็นแบบว่าธาตุไฟเนาะเพราะนั้นคือแบบใจร้อนขั้นสุดนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ล่าสุดก็มาอยู่ที่ท่านอีกคนนึงที่เป็นน้ำแข็งเนาะแล้วก็ตัดภาพไปก็ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าทดสอบอะไรกันแน่นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย Reaction ตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่101นะครับ
ได้มาละ อย่างไร
团长，这是啥？奖励吗？
อุ้ยหนัก เฮ้ย
แบกรับ
อ๋อแบกรับทุกสรรพสิ่ง
มาเลยว่ะ
มาด้วย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งวีนค่ะอย่าเพิ่งวีน
หญิงหยาง
主人，这
ไหนท่าน
他们两人现在以任我为主，只要我需要，就能随时召唤他们。
โอ้โห
这就是试炼的奖励。召唤顶级大佬当小弟，这么爽！
好徒儿，恭喜你通过了第一层的所有试炼。12圣位是我的最强亲卫，他们无一不是超九阶的存在。而你之前面对的，乃是他们根据你当前实力被压制后的威能。未来，随着你的实力提高，他们的实力也会逐渐恢复。第二层已为你开启，接下来的每一层都会有不同的圣位等着你哟。
ขอต้อนรับสู่
咱们赶紧去第二层继续打呀！没那么简单，越往上走，击败圣位的难度应该就越大。我们暂时还是不要冒险了。对了，你们修炼如何了？
他们都很努力，现在都突破了6000点。
อ๋อแต้มมันแต้มแล้ว
7,500 6,000 6,000
我们现在可是非常手痒，什么时候出发去杀魔族？
等一下，皓月在呼唤我，他好像又要进化。
อ๋อเออใช่ว่ะ
真的吗？他进化会是啥样？
ปืนเนี่ย
团长，可以带我们一起去吗？我也想看看皓月的世界是什么样。
ทำไปปะ
ก็ไปหมดเลย
这就是
<laughs> มันพาไปเที่ยวตอนเนี้ย โอ้
จะไปเจอศัตรูสิ
โหดนะเนี่ยโลกนี้เนี่ย
น่ากลัวด้วย
เออ
这就是皓月世界。
อุ้ย มาเลยเริ่มเลย
โอ้โห
โอ้โห
จะไปฆ่าออสติน
ปณิธานยังเหมือนเดิม
เอาหวานมันคนละที่
เออคนละที่ว่ะ
เอามาคนเดียวอยู่อย่างนี้
其他人哪儿去了？
เฮ้ย
เอา
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
เหมือนไม่ใช่ตัวเนี้ย
你饿了吗？这可是你最喜欢的小鱼干
อ้าวใช่เปล่า
ใช่ปะวะ แต่ดูเหมือนไม่รู้จักเลยเนาะไม่คุ้นเคย
ไม่อ้าวไงทะลุไปแล้ว
这里是皓月
ไม่ใช่ว่ะ
โลกแห่งความทรงจำ
อ๋อ คือเขาเอง
โลกความทรงจ
这小家伙这么调皮，
หรือว่าจะได้รู้แล้ววะ
没有人，可能是我的错觉吗？不知道其他人被传到哪儿了，灵魂锁链也联系不上，只能先跟着这个小家伙，看看会有什么发现。这东西有毒，别吃！
กินทุกอย่าง
ำไม่เป็นไรครับ
小家伙，你还好吧？
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
โอ้ยซิ
ตามดูอย่างเดียว
ผ่านร้อนผ่านหนาว
ทำอะไรไม่ได้เออ
ผ่านร้อนผ่านหนาวสุด
เออ
ๆอ๋อหิวน้ำ เอ้า
เป็นพิษเปล่า
อืม
小家伙受了这么多苦，
มีคนตามล่าได้มั้ง
โอ้ย อ๋อโดนตามฆ่าตลอด
难道当年
小家伙
อ๋อก่อนมาเจอ
会有这么重的伤啊？
อืม
他的伤都是这样来的？
โอ้ย โอ้
是罪孽，辱是躯体，<laughs>
แต่ก่อนก็อาจจะเลวแหละ เราไม่รู้ไง
เราไม่รู้ไงว่าเขาทำอะไรมาบ้าง
之肌肤，玷污等今日
แต่อันนี้เหมือนเกิดใหม่แล้วอ่ะเออ
เกิดใหม่ใช่
其上古英雄之英魂，我的君主们呐，请将我等的怒火倾泻在奥斯汀格里芬身上吧！
แต่ก่อนก็น่าจะทำไว้หนักอยู่อะ
这是哪里？
这是预定之中的记忆吧。如此一来，世界的真相便能见诸眼前浮现。
นี่ไง
浩辰，
อ๋อมาแล้วฝันไปเว้ย
采儿，这是哪儿？
อ๋อตรงนี้พอดีวิวัฒนาการ
皓月，采儿，大家怎么过来的？
我们到了皓月的世界，你就不见了。后来看到僵尸们都聚在一处山脚，赶来后就发现了你和皓月。
抱歉，采儿，让你担心了。外面现在状况如何？
在你昏迷的这段时间，我们遭遇了数波僵尸的冲击，大家正在洞外抵抗。团长，
团长，团长，你没事吧？没事，你们还好吗？其他人呢？
ทุบ ไป
350、353，
เอาแข่งกันเหรอ
356、357。
ไม่ยอมนะ
皓月计划完成前，亡灵生物的进攻会源源不绝，一起上！
เป็นเหมือนเดิมเลยช่วงแบบใกล้จะเสร็จอะ
昏迷期间，灵力似乎消耗了很多。
团长，你不是刚收了两个顶级大佬吗？要不试试？
ลองใช้ดู
主人有何吩咐？
清理战场。
遵命。
โอ้เอาเลยเว้ย ว่าจัดการหมดอะรวดเดียว
โอ้โห
天哪，什么情况？全被秒杀了！
那是团长的守卫。
这点杂鱼还不够六阶的爷爷我斗。
เออ
封杀修罗斩！
อยากเอามาหิดด้วย
โอ้โห
ตาย
这家伙也太猛了吧！
มาโชว์แล้ว
之花，零度之玉，冰封千里，寒天一彻。
โอ้ โห ปี๊ด
主人可还满意？
团长，你当时是怎么收服这两个怪物的？
ระดับ 7
โห ตามไปฆ่า
大家小心，僵尸王有7阶巅峰的战力，我们合力击溃他。王媛媛、司马仙，你们和韩宇一起守住洞口，其余人和我一起抵抗僵尸王。是，团长。
ไปจ้า
โอ้โห
就让这家伙尝尝三倍生灵之门的厉害！
โอ้โหรอบนี้ใหญ่กว่าเดิม เฮ้ย โคตรเท่
สาบาน
เออ
เอาสิ ไป
โอ้โห
โอ้ยดู
ดูดว่ะ ดูดลูกน้องปะเนี่ย อีกแล้วเหรอ
大家都没事吧？团长，我们没事。
奥斯汀·格里芬，杀死奥斯汀·格里芬！
大家一起上去，干掉僵尸王！
อุ้ย ระเบิดพลังปะวะโอ้ย
โอ้
โหเก่งเอาเรื่อง
韩宇，保护好大家！
ระดับ7เอ้ยจริงไหมเนี่ย
เออ เอาเว้ย
อ๋อคุ้ม ไป
魑魅魍魉，避我锋芒，光之必要。
เออ
โอ้ยแตก
แตก
韩宇，你没事吧？
伤不了我。
เออ
สงสัยต้องฉันเองแล้วมั้ง
什么？区区人类就能和我正面战斗？
我有金翼，六道巡回第一式，两只巡回。
เฮ้ยใช้แล้วเหรอ
ใช้ได้แล้วนี่
เออใช้ได้นี่หว่าเออใช่ใช่ โอ้โห ปณิธานมันแน่วแน่จริงๆเว้ย
งอกใหม่ปะ
งอกอีก
玲珑融合后，我还能再用一次六道轮回。
彩儿，
浩辰，
让我来，
มา
这是我获得的新技能，
เอาเว้ย
ทักษะใหม่
我绝不可能让你再靠近一步。神域，
เทพพยากรณ์
โอ้โห
เออ
โคตรปัว
อลังมาก
阴阳三绝，
อย่างสามประการ โห
归阳之判。
โห
โอ้โห
ปัง
ฟ้าไฟ
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย
ตายเลยเหรอ
ไปเลยอ่ะ
My God
这就是神之力吗？
ใช้พลังเยอะ หมดก๊อก
เออ หมดแล้ว
团长，团长，浩辰，
โหดจัด อะไรอีก
มาอย่างนี้มั้ง
ออกกำลังจะนี่เปล่า
อ๋อของฝั่ง โอเย่ ที่พัฒนาการรอบนี้จะเป็นแบบโอ้โห
โอ้โห
สี่หัว แล้วแบบดูโตขึ้นเยอะเลย
จะไปจบกี่หัวเนี่ย
เออ เก้าไหม
เก้าแล้วกัน
เออ
เออเป็นไปได้สุด
ของเดิมเขาเก้าปะ
เสี่ยวหลางธาตุ
ท่าน้ำ
จำเอออ๋อมันเป็นธาตุว่ะ
น้ำ เอาเย่สี่หัวระดับเจ็ด
ระดับเจ็ดแล้ว มาแล้วมั้งน่ะ
อ๋อไอ้มังกรตัวนั้น
อ๋อของพวกนี้
是三大君王。
จอมราชาทั้งสาม
人类，我们
<laughs> โอ้โห
โอ้มาแล้วเฮาเย่
มี หัวงอกขึ้นมา
หัวใหม่
หัวที่สี่
เออ
ชื่ออะไรนะ
เสี่ยวหลางธาตุน้ำ
เป็นธาตุน้ำ
ท่าน้ำอ่ะ
แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นจบที่เก้าหัวนะถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นแบบเก้าหัวใช่ปะแต่นี่แบบหัวที่สี่มาแล้วนะเพราะว่าพอแบบว่ามาปุ๊บก็คือศัตรูเนาะ
อืม
เนาะ
จอมราชาทั้งสามก็มาเลย
ทั้งสามโผล่มาเลย
ใช่
เพราะแบบว่าเขาแบบมีความแค้นกับออสตินกิฟฟินอยู่แล้วแต่เราก็จะได้เห็นว่าก่อนหน้านี้แบบโอ้โหชีวิตของเฮาเย่เนาะมันต้องหลังจากที่ได้เกิดใหม่เนาะ
อ่า เกิดใหม่อ่ะเออ
ก็ต้องแบบถูกการไล่ล่าตลอดเพราะคนก็จะมองว่าเป็นออสตินกิฟฟินแล้วเราก็ครั้งนู้น
พระ ใช่ ครั้งนู้นที่แบบทำลายล้างทุกอย่างอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
เออ
แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าทำอะไรลงไปทำไมคนถึงแบบโกรธแค้นกันแบบขนาด
อืม
อืมก็น่าจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขาหรือเปล่า
นั้นอะไรอย่างงี้
เออ
อะไรอย่างนี้เออ
เออเป็นไปได้เนาะอะไรอย่างงี้แต่แบบว่ามันก็ค่อนข้างสงสารเหมือนกันกับน้องเฮาเย่ที่แบบมาเกิดใหม่เนาะ
สิ่งที่ต้องมาเจอเนาะเออ
เออรับโทษนู่นโทษนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เฮาเฉินก็ได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเฮาเย่ต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่ามีการแบบว่าปกป้อง
อืม อืม อ่า
คุ้มกันให้ระหว่างที่เฮาเย่แบบจะพัฒนาการเนาะอะไรอย่างงี้
ทุกครั้งเลยเนาะเวลาที่แบบว่าใกล้จะเสร็จอ่ะมันก็เหมือนดึงดูดไอ้พวกเนี้ยให้แบบว่ามาไล่ฆ่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่
อืม
เออ
พวกนั้นก็แบบอยากจะฆ่าให้ได้ไงอะไรอย่างงี้ก็โอ้โหสู้กันแบบมันหยด
ใช่
ทั้งสองผู้อาวุโสเนาะก็มาช่วยนะ
อืม
มาช่วยแล้วก็โหเก่งมากจริงๆเนาะนะครับผมแต่ว่าไอปีศาจตัวนั้นมันก็แบบเก่งมากเหมือนกันไออสูรนะเนาะก็เก่งแบบใช่ย่อยเหมือนกันเลยสุดท้ายเฮาเฉินบอกว่าไหนๆก็ไหนละขอลองทักษะใหม่แล้วกันที่เพิ่งได้มานะก็โชว์ไปเลย
เก่งเหมือนกัน อ่ะฮะ หนึ่งที
เออหายเลย
รวดเดียวหาย
โคตรเก่งโคตรเก่งของจริงเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อแล้วกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันในปีที่101นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ